นี้ ตอนนี้รีวิว รถ เอ็ม จี โฟร์ ที่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลละ
อันนี้ใช้ auto brake hold
ใช่เออเนี่ยมีมีคนถาม
เออ
ว่าเวลาเราติดไฟแดง นี่นี่ดูดู
เออ เออ
เออก็แล้วก็เราก็เคยทำคลิปเนาะ
เราก็เข้าเกียร์ D เออ
บางคนเขาว่าจะเข้า
เข้าตัว P
เออมันแต่ว่าเวลา
เข้าเข้า P นี่ เอ้ยอ้อมจะถอย
เอ้ยลืม
เข้า P นี่ เข้า P เวลารถชนกันนี่เกียร์พัง
อ่า
ถ้าเป็นรถเกียร์ manual เนาะ
ใช่
เออนี่มันก็จะขึ้น auto brake hold ให้อยู่ดี
ใช่ แต่ว่าบางคนหาไม่เจอไง เขาก็ถามว่าทำไงแต่ว่า
เออ ที่จริงเข้าเข้า D นี่แหละ เราก็
กดลึกหนึ่งครั้ง
เออเหยียบเบรกลึก
อ่า ก็ขึ้นสีเขียว เวลาเราจะไปเราก็แค่เหยียบคันเร่งมันก็ไปได้ปกติ
ๆอ่า ใช่ใช่ใช่อันนี้คนก็สงสัยหลายคนตอนแรกเราก็ทำอย่างนี้
ใช่ใช่เห็นในกลุ่ม ใช่ แล้วเวลา
ตอนแรกเราเข้าเกียร์ N ตอนแรกเราเข้าเกียร์ N เกียร์ว่าง
อืม
แล้วก็มาดึงอันนี้ขึ้น
แรกๆก็ไม่ชินเนาะที่ auto brake hold เราต้องแบบเหยียบแบบโอ้โห
เออ ใช่ใช่
จิกเท้า
ใช่
แต่ตอนนี้ชินละ
เหยียบเบาๆพอแล้ว
ใช่
พี่วินนิ่งครับ พี่วินนิ่งจะไปไหนครับ
ไปไปที่ชิงช้าสวรรค์
โอ
ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์นี่ไงนี่ไงนะเขาทำให้ดูหน่อยโอเค
้ เออ
ก็แค่เหยียบนี้มันก็จะกลายเป็น auto brake hold สี
เดิน
สีเวลาจากสีเขียวก็จะกลายเป็นสีขาวก็ขับได้ปกติ
ขาว เออ
ง่ายมากเลย
เออ ใช่ใช่ใช่ขับไปขับมาก็ชินแล้วนะ
ไม่ถ้าเราเข้าใจระบบแล้วก็
เออ
กล้องหลังอะไรเงี้ย ก็
เออ
ก็ดีนะที่ใช้มาจากที่แบบถอยหลังไม่เก่งตอนนี้ก็ไปได้ทุกที่
เออถอยเก่งละ
ไปได้ทุกที่ทุกเวลา
อันนี้เรามาเที่ยวงาน
งานหอการค้าแฟร์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ จะพาลูกมาขึ้นชิงช้าสวรรค์
นี่ไงถึงแล้ว
ถึงแล้วเราไปจอดไหนดี
จอดข้างในดีกว่า
ไปดูปะ
มาเที่ยวได้นะคะ
ไหนอ่ะไหนชิงช้าสวรรค์อ่ะ
นี่ไงครับลูกข้างใน
ไม่เห็น
นี่ไงอยู่ข้างในนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิ
หลุมใหญ่นะน่ะ
แอร์เย็นมากเลยเห็นละ แอร์เย็นมากเลย
นั่นไงแม่เบาลมอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ ไปขึ้นอีกไหมสไลเดอร์โลมาเข็ดหรือยัง
แม่มันจะขึ้นแล้ว
แม่ไปดูทางนี้สิ อุ้ยมีรถบัมป์ด้วยอ่ะ
ต้องไปจอดใกล้ๆ
ไหน
เอ็ม จี ฟ้าคันนั้นไป
เหรอ เหมือนรถเราไหม
เออ
เหมือนรถเราเลย
เหรอ รถรถคนที่โรงเรียนวินนิ่งหรือเปล่า
ว่ามีเงินนี่อยากซื้อรถไอ้สิบล้อคันนี้ไว้อยู่
เอาไปเพื่อโอ้ยนี่ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนละ นี่หนึ่งสองหนึ่งสองสวยไหม
เออนี่ป้ายทะเบียนสวย
เออ เราไปจอดคู่กันดีกว่า
เออไป
รถผู้ปกครองโรงเรียนลูกเราเหมือนกัน หลุมแน่เลย
ป้า
ชุบ
แม่จอดนี้ดีกว่าไหม
โอ้โห
ไม่ครับ เดี๋ยวเราจะไปจอด เพราะว่าอุตรดิตถ์มีอยู่ประมาณสี่คัน สีฟ้า
เขาคงบอกว่ามาจอดทำไม
จอดนี่แหละ
โรงเรียนลูกเราทั้งหมดเลย โรงเรียนเดียวกัน ไปได้ไหมอ่ะ
จอดได้ดิ
ตัวมันไปไม่ได้เนี่ย ต้องถอยให้เขาไปก่อน ดูระบบเวลาจะถอยเนาะ
อืม
ค่อนข้าง safe มาก ถ้ามันมีแบบอะไรไกลๆมาอย่างเงี้ย มันจะติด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 เห็นไหมนะ เห็นไหม
อืม
มันก็เป็นอะไรที่แบบ safe
คันนี้ก็จะไปให้คันนั้นไปก่อน
อืม แป๊บนึงนะ
แม่จอดนี่แหละ
จอดข้างหน้าลูก แป๊บนึงนะครับ ชุบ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 
ไอ้อ้วนนี่ ลืมไปบูลลี่เขาว่าเขาอ้วน
ไหนล่ะ
นี่ไง มันเหยียบอะไรไหม
อ๋อ อันนี้ป้ายอุตรดิตถ์ จะมีสุโขทัยเนาะ คันหนึ่ง
แม่ไม่เห็นลิงแล้วไปแล้ว
อ่ะจอดคู่กันนิ่งรถเราเหมือนกันเลย
ไหน
เนี่ย
ไม่มีสองคัน เขาก็บอกจงใจมาจอดแน่เลย
ใช่เรา มาโฆษณารถ
โอ้ย
ไปครับ
ให้มีสองคันจริงๆด้วย เออ
ไป